สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ทาโร่จบแล้ว เดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด The White Wood Tarot และ Flowers Oracle คลิป random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ ธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภ กัน และธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบแปด และแปดสิบเอ็ด วันที่เกี่ยวข้อง วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันเสาร์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง The Moon พลังงานของใครคนหนึ่ง ตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณอย่างมาก เป็นความคิดที่เป็นพลังงานลบ เครียดวิตกกังวล เป็นความรู้สึกที่หวาดกลัวว่าจะสูญเสียคุณ เขาคิดถึงคุณมากโดยเฉพาะตอนกลางคืน บางคืนเนี่ยลุกขึ้นมามองดูดวงจันทร์ เฝ้าอธิษฐาน ส่งความรักความคิดถึงผ่านดวงจันทร์มาถึงคุณ พลังงานของดวงจันทร์มีอิทธิพลกับเขา มีเกณฑ์ที่พลังงานเขาจะเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ในยามค่ำคืน พลังงานฝั่งที่เป็นมัสคูลีน จะอ่อนแออ่อนไหว และคิดถึงคุณมากๆ คิดถึงจนบางครั้งเนี่ยร้องไห้ออกมา Page of Cups คนคนนี้อยากเข้ามาสารภาพรัก อยากเข้ามาบอกความรู้สึกว่าเขารักคุณมาก คิดถึงคุณมาก หากพลังงานคนนี้เป็นคนที่มีประเด็นปัญหากัน ไพ่ใบนี้หมายถึงการขอโทษ กลับมาง้อ อยากขอโอกาส อยากให้คุณให้อภัยเขา กลับมาด้วยพลังงานที่อ่อนโยน พลังงานที่ยอมลดลาวาศอกอ่อนข้อให้คุณ The Wheel พลังงานของเขาเป็นโชคชะตา ที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรมาเพื่อคุณ เขาเป็นคู่แท้ของคุณ คนคนนี้เป็นคนที่รู้จักคุณแล้ว ในสถานการณ์ถ้าหากนิ่งเงียบห่างเหินห่างไกลกันไป หรือมีประเด็นปัญหาอันใดที่ไม่ได้พูดคุยกัน เขาจะวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกแน่นอน กงล้อแห่งโชคชะตา จะหมุนวนเขากลับมา แต่เขาจะเข้าหาคุณได้ เข้าใกล้คุณได้ ในวันที่พลังงานเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วเท่านั้น มีพลังงานเดอะซันอยู่ตรงนี้ คนนี้จะต้องนิสัยดีขึ้น มีจิตวิญญาณที่เติบโต หรือมีจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ซะก่อน จึงจะสามารถวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้ Five of Swords คนคนนี้เป็นคนที่มีประเด็นปัญหากับคุณ เคยทะเลาะกันขัดแย้งกันในคำพูด บางคนเนี่ยมีคำพูดที่รุนแรงเสียดแทงจิตใจ ทำให้คุณร้องไห้ ทำให้คุณเลือกตัดสินใจ ที่จะเงียบหายไปออกไปจากชีวิตของเขา เขาทุกข์ทรมานกับการคิดถึงนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น วันที่คุณกับเขาขัดแย้งกัน วันที่เขาทำร้ายคุณ บางคนเนี่ยเป็นการกระทำที่ณวันนั้นไม่ได้รู้สึกผิดเลย จนเวลาผ่านไปเนิ่นนาน จนเขาต้องอยู่กับความเงียบ เขาจึงจะเริ่มรู้สึก กลับมาตระหนัก กลับมาคิดได้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าเขาเป็นคนผิดในสถานการณ์ที่ขัดแย้งกันนี้ The Empress พลังงานของคุณดีมากๆ พลังงานของคุณวันนี้คุณโฟกัสที่เรื่องของตัวเอง คุณพัฒนาตัวเองทั้งจิตวิญญาณภายใน ทั้งรูปกายภายนอก คุณมีศักยภาพที่โดดเด่นมาก มีความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน พึงพอใจและมีความสุขในชีวิตของตัวเอง คุณเป็นคนจิตใจดีงาม แม้เขาจะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ คุณก็ไม่เคยโกรธเกลียด คุณให้อภัย คุณเมตตาต่อเขา สิ่งนี้แหละยิ่งทำให้คุณ ปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเองออกจากพันธนาการที่เจ็บปวด จากการถูกกระทำ หรือการตกเป็นเหยื่ออารมณ์ของเขา คนคนนี้มีการติดตาม แอบเฝ้ามองเฝ้าส่องคุณ ผ่านโซเชียลมีเดีย ยิ่งเขาเห็นชีวิตคุณ ดูเจริญก้าวหน้า ดูประสบความสำเร็จ และมีความสุขมากมายเหลือเกินที่ไม่มีเขา กลับกลายเป็นยิ่งทำให้เขา เครียดคิดมาก วิตกกังวล สับสนสงสัย กลัวว่าเขาเนี่ยจะหมดโอกาส กลัวว่าการเข้าหาคุณ เขาจะได้รับคำตอบที่ผิดหวังเสียใจ คนคนนี้มองคุณดีเหลือเกิน ปรารถนาอยากให้คุณเป็นภรรยาเขา เป็นแม่ของลูกเขา The Magician เขาเป็นคนที่ฉลาด สติปัญญาดี วางแผนการทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแยบยล กว่าเขาจะเข้ามา take action หรือเข้ามาง้อคุณเนี่ย เป็นการเข้าหาด้วยการวางแผนที่ตรึกตรองอย่างดี ไม่ใช่การเข้าหาแบบผลีผลาม ฉะนั้นคนคนนี้จะมีแผนหนึ่ง แผนสอง แผนสาม เพื่อรองรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น เพื่อรองรับการตอบโต้ตอบกลับของคุณ วันนี้เขามีพลังงานที่ดีขึ้นมากๆ จิตวิญญาณเติบโตและตื่นรู้ เขาไม่สามารถจะปล่อยคุณไปได้ เขาฉลาดแล้ววันนี้ ว่าในอดีตเขาไม่เคยที่จะรักษาหรือหวงแหน คนดีๆอย่างคุณ พลังงานที่ดีอย่างคุณ มีการไปร้องขออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ขอให้การเข้าหา ขอให้การง้อคุณครั้งนี้สำเร็จ Nine of Cups เมื่อคนคนนี้ตัดสินใจ เขาจะ take action อย่างรวดเร็วมาก เขาจะเข้าหาคุณแบบที่ไม่หยุดยั้ง ไม่ลังเล ไม่สับสนใจ จะแสดงออกในความรู้สึกว่ารักคุณอย่างชัดเจน จีบคุณแบบเปิดเผย เปิดตัว เปิดใจ และการที่เขาจะเข้าหาคุณเนี่ย เขาจะเข้ามาด้วยพลังงานที่อ่อนโยน อ่อนหวาน พลังงานของอัศวินถ้วย เป็นคนที่พราวเสน่ห์ เขาเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี มีเสียงอันไพเราะ หรือเป็นคนที่ถ้าหากเขาพูดดีเนี่ย เขาก็สามารถทำให้ผู้ฟังจิตใจอ่อนระทวยไปกับคำพูดหรือบทสนทนาของเขาได้ The Lovers การกลับเข้ามาครั้งนี้ เขาจะประสบความสำเร็จ เขาจะกลับมาขอโทษ กลับมาขอโอกาส กลับมาบอกความรู้สึกที่แท้จริงในหัวใจว่าเขารักคุณ คุณจะให้โอกาส คุณจะให้อภัย คุณจะเปิดรับรักเขา เพราะคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กัน เป็นคู่ที่มีพลังงานของการเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติ ด้ายแดงผูกมัดรัดคุณทั้งสองคนเอาไว้อย่างเหนียวแน่น เมื่อเขากลับเข้ามาในชีวิตคุณ คุณสองคนจะรับรู้ จะรู้สึกถึงกันได้ ว่าต่างฝ่าย ต่างพบเจอสิ่งที่รอคอยมานานแสนนาน หัวใจคุณสองคนเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันได้ทางจิตวิญญาณ เขากลับมาครั้งนี้ เขาจะขอคุณเป็นแฟน จะบอกรัก จะเปิดตัวคุณในสถานะของคนรัก และเขาคาดหวังปรารถนา อยากให้คุณเนี่ยเป็นความรักความสัมพันธ์ระยะยาว อยู่ด้วยกันยืนยาว อยู่ด้วยกันตลอดชีวิต จะไม่ยอมให้ใครหรือเหตุการณ์ใดมาพรากจากแยกคุณไปจากเขา Four of Cups คุณทั้งสองคนคิดถึงกันเสมอ แม้ต่างฝ่ายต่างมีตัวเลือก มีคนคุยคนอื่น แต่ก็ไม่มีใครที่จะมีผลมีอิทธิพลต่อหัวใจของคุณและเขาได้ คุณสองคนมีหัวใจไว้ให้กันและกัน ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่หยุดนิ่งมากๆ แต่เป็นการหยุดนิ่งที่ไม่ได้คุยกัน อย่างทุกข์ทรมาน รู้สึกเบื่อหน่าย ที่ชีวิตไม่มีกันและกัน พลังงานของความคิดถึงเพิ่มพูนขึ้นในทุกๆวัน สถานการณ์ทุกอย่างจะผลักดันให้เขา take action คุณเองก็ไม่สามารถที่จะเปิดโอกาสรับใครเข้ามาในหัวใจได้ เพราะคุณเป็นคู่กัน เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของใครก็ตาม ก็ไม่อาจทำให้หัวใจของคุณแปรเปลี่ยนไปจากเขาได้ Seven of Swords คนคนนี้เคยโกหกปิดบัง พูดไม่จริงกับคุณ ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ เมื่อเขา take action เขาจะเข้ามาสารภาพความจริงและพูดทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณอย่างซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา รวมถึงความรู้สึกที่แอบซ่อนในใจมาเนิ่นนานว่าเขารักคุณ ว่าคุณเป็นคนสำคัญ เป็นคนพิเศษต่อหัวใจของเขา เขาจะกลับมาพูดทุกอย่าง เพื่อให้คุณได้รับรู้ถึงความรักมากมายที่เขามีต่อคุณ Justice เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง หากอดีตเขาไม่เคยทำงานในความสัมพันธ์ มีแต่คุณทำงานในความสัมพันธ์มากกว่าหรือทำงานในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว ในอดีตคนคนนี้เห็นแก่ตัว เป็นผู้รับอยู่เสมอ การเข้าหาคุณ การ take action ครั้งนี้ เขาตั้งใจที่จะเข้าหาคุณ เขาตั้งใจที่จะเป็นผู้ให้ กลับมาคืนความยุติธรรมให้คุณ ถ้าหากอดีตเขาเคยเอาเปรียบคุณในเรื่องการเงิน เขาจะคืนเงินคุณ เขาจะเข้ามาจ่ายมาเปย์มาอุปถัมภ์คุณในเรื่องการเงิน และในเรื่องความรัก เขาพร้อมมากๆแล้วที่จะลงทุนในเรื่องเวลา ในเรื่องความมั่นคงในความรู้สึก ในเรื่องความรักที่ภักดีต่อคุณ นี่คือความตั้งใจของเขา ที่เขาอยากเข้าหาคุณ อยากคืนความยุติธรรมให้กับคุณ Six of Cups พลังงานคนเก่าๆ แฟนเก่า คนคุยเก่า เพื่อนเก่า คนที่รู้จักตั้งแต่เป็นเด็กๆ เพื่อนที่โรงเรียนเก่า เพื่อนที่ทำงานเก่า และพลังงานของไพ่ใบนี้ คือคู่แท้จากอดีตชาติ คนรักเก่า คนรักเดิมแท้ของคุณนั่นแหละ เขาจะกลับมาในชีวิตคุณอีกในชาติภพนี้ กลับมาด้วยความรักล้นใจ กลับมาด้วยพลังงานที่เติบโตและตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ การรอคอยกันมาข้ามภพข้ามชาติ และหมายรวมถึงการรอคอยในปัจจุบันชาตินี้ ทุกข์ทรมานจิตใจ การรอคอยที่เนิ่นนานกำลังจะสิ้นสุดจบลง การย้อนคืนกลับมาครั้งนี้ เขาตั้งใจจะกลับมาเคียงข้างครองคู่กับคุณ พลังงานคนคนนี้เป็นคู่แท้และคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ถึงเวลาละที่เขาจะได้กลับมารวมตัวกับคุณ เพราะสถานการณ์ที่เจ็บปวด บททดสอบที่ยากลำบาก กำลังจะผ่านพ้น ความทุกข์กำลังผลักดันเขาให้มีจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ เมื่อเขาตื่นรู้จักรวาลจึงจะยอมอนุญาต ให้เขาวนกลับมากลับมารวมตัวกับคุณ Five of Wands คนคนนี้เตรียมตัวมาดี ทำงานกับตัวเองอย่างหนักมาก ในการเข้าหาคุณครั้งนี้ เข้ามาด้วยความตั้งใจ ตั้งใจที่จะทำให้คุณมีความสุข ตั้งใจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีของเขา เขามีการเรียนรู้และฝึกฝนในเรื่องจิตวิญญาณ จิตวิญญาณเขาเติบโตขึ้น พลังงานเขาดีขึ้น มีพลังงานบวกมากขึ้น เขาพร้อมที่จะเข้าหาคุณ เขาคนเก่าในเวอร์ชั่นใหม่ พร้อมที่จะเข้ามา ยิงศรรักปักอกคุณ Ten of Pentacles เขามีฐานะทางการเงินที่ดีมาก มั่นคงในเรื่องการเงิน มั่นคงในเรื่องความรัก พร้อมที่จะรักคุณคนเดียวไปตลอดชีวิต คนคนนี้รักคนยาก เลือกมาก เรื่องเยอะในความรัก แต่ถ้าหากรักใครแล้ว ตัดสินใจแล้ว ว่าเป็นคุณ เขาก็จะรักคุณคนเดียวไปตลอดชีวิต เขามีการเตรียมในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ หรือทรัพย์สินที่มีมูลค่าราคาแพงเอาไว้ให้คุณด้วย คุณจะได้รับความมั่นคงในเรื่องการเงิน และความมั่นคงในเรื่องความรักความรู้สึก ไพ่ใบนี้ขยายด้วยโฮมคือบ้าน เขาเจอละบ้านอันอบอุ่น บ้านที่รู้สึกปลอดภัย บ้านเก่าบ้านเดิมก็คือคุณนั่นเอง จิตวิญญาณของคุณคือสิ่งที่เขาคุ้นเคย คือสิ่งที่เขารู้สึกอยากจะกลับไปอยู่เสมอ จิตวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งของคุณ เปรียบเหมือนบ้านที่เขารอคอยตามหามานานแสนนาน King of Pentacles คนคนนี้เห็นคุณค่าในตัวของคุณอย่างมาก ในวันที่ไม่มีคุณ เขาทุกข์ เขาเครียด เขาเศร้า เขารู้สึกว่าตัวเองช่างโง่เขลา หลายครั้งเขาโทษและตำหนิตัวเอง สถานการณ์ในวันที่ไม่มีคุณ ความเจ็บปวดทำให้เขามีจิตวิญญาณที่เติบโต ทำให้เขาอยากกลับมารักษาเยียวยาหัวใจคุณ คนคนนี้ชีวิตที่ขาดคุณเขาอยู่ไม่ได้หรอก ความคิดถึงเนี่ยโหยหา เหมือนเจ้าสุนัขจิ้งจอกที่ร้องโหยหวนตัวเนี้ย มีความต้องการ มีความปรารถนาคุณอย่างมาก ไม่สามารถจะตัดขาดคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้เลย Two of Pentacles สุดท้ายเขาก็จะต้องวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้ คุณสองคนจะกลับมาเป็นรักไร้เงื่อนไข นี่คือการผ่านบททดสอบของคู่แท้ทางจิตวิญญาณ อุปสรรคมากมาย ทั้งเรื่องความห่างเหินห่างไกล หรือการลดละอีโก้ในตัวเอง การพัฒนาจิตวิญญาณในฝั่งของเขา เติบโตและตื่นรู้ มีพลังงานที่คู่ควรเหมาะสมกันกับคุณ การวนกลับมาครั้งนี้เขาพร้อมที่จะเคียงข้าง พร้อมที่จะคอยดูแลปกป้องคุณ คุณจะได้รับรักไร้เงื่อนไข จิตวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งของคุณจะกลับมารวมตัวกับคุณ การรอคอยอันเนิ่นนาน ถึงเวลาที่สิ้นสุดลง Three of Cups การวนกลับมา ไพ่ใบนี้สรุปความได้ชัดเจนมาก คลิปวันนี้เป็นคลิปของคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่าคู่ twin flame คุณสองคนผ่านอุปสรรคและบททดสอบนานาประการมาได้ คุณได้รับชัยชนะแล้ว การวนกลับมาเพื่อรวมตัวกัน สานต่อและไปต่อในความสัมพันธ์ด้วยพลังงานของจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ คนคนนี้จะเข้าหาคุณ และจริงจัง พาคุณเปิดตัวกับครอบครัวกับสังคมของเขา พาคุณออกงาน งานเลี้ยงที่มีผู้คนมากมาย เขาอยากอวดคุณ เขาอยากโชว์คุณ ว่าคุณเป็นสุดที่รักของเขา อีกความหมายของไพ่ใบนี้ คือการแต่งงาน งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานวิวาห์ เขาคิดเรื่องราวนี้เอาไว้แล้ว นี่คือแผนในอนาคตที่เขาจะทำให้เกิดขึ้นกับคุณ นั่นคือการได้แต่งงาน ได้ครองคู่ ได้อยู่เคียงข้างกัน แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า สิ้นสุดการรอคอย ถึงเวลากลับมารวมตัว ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ ไพ่ ไพ่ใบนี้สื่อถึงการตื่นรู้ การมีสติ คนคนนี้จะกลับเข้ามาด้วยพลังงานที่เติบโตอย่างมาก จิตวิญญาณที่เติบโตจนตื่นรู้ กลายเป็นคนที่มีสติ มีสมาธิ ในการใช้ชีวิต เป็นการตั้งใจที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ เพื่อทำให้คุณมีความสุขสงบจิตใจ Star of Bethlehem ดวงดาวแห่งเบธเลเฮม แสงสว่างนำทางในความมืด ความหมายของดอกไม้ชนิดนี้ เป็นเหมือนดวงดาวที่สูงส่ง และอยู่สูงสุดในหัวใจของเขา คุณเป็นคนที่ทำให้เขามีจิตวิญญาณที่เติบโตและตื่นรู้ ฉุดดึงพลังงานจิตวิญญาณเขา ให้ยกระดับขึ้น เขามองคุณเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ เหมือนดวงดาวที่เฉิดฉายกลางท้องฟ้าอันมืดมนมืดมิด คุณเข้าไปเปลี่ยนแปลงเขา คุณทำให้เขารู้จักรักแท้จริง คุณทำให้เขารู้ว่าความสุขแท้จริง คือความสงบจากภายใน คือการได้รักกันภายใต้ความรักไร้เงื่อนไข เวอร์แบน ไพ่ใบนี้สื่อถึงเรื่องความหวังและความศรัทธา คุณสองคนไม่เคยหมดหวังยังศรัทธาในความรักความสัมพันธ์นี้เสมอ แม้จะต้องมีสถานการณ์ที่แยกจากห่างไกล หรือเงียบหายกันไปเนิ่นนาน ความหวังและความศรัทธานี้ทำให้คุณสองคนมีความเชื่อมั่นต่อกัน เป็นพลังงานที่ manifest ถึงกันอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายแล้วความหวังและความศรัทธานี้ ก็จะปรากฏสัมฤทธิ์ผล นั่นคือความสมหวังในความรัก Vine เถาวัลย์หรือไม้เลื้อย ไพ่ใบนี้สื่อถึงความรัก ความผูกพัน ความจงรักภักดี เขารักคุณมากๆ ความผูกพันเนี่ยหนาแน่นเหนียวแน่นไม่อาจตัดขาดกันได้ง่ายๆ และเขาเนี่ยคาดหวังปรารถนาอยากให้คุณเป็นครอบครัว ผูกพันผูกมัดคุณทั้งตัวและหัวใจ อยากให้คุณเป็นแม่ของลูกเขา เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต และจะไม่มีสิ่งใดมาตัดขาดมาพรากจากคุณสองคนได้ จิตวิญญาณสองส่วนที่กลับมารวมตัวกัน หล่อหลอมกันเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันแล้ว เหมือนเถาวัลย์ที่พันเกี่ยวเลี้ยวลด ยากที่จะแกะกันออก ยากที่จะตัดกันขาดได้ Holly ไพ่ใบนี้พูดถึงการมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์ ความหมายหมายถึงคุณสองคนเนี่ยรักกันมาแล้วหลายภพหลายชาติ ชั่วนิรันดร์เป็นเช่นนั้น แม้ความตายพรากจากจิตวิญญาณก็ยังคงยึดมั่นสัญญา ว่าจะมาพบเจอกันรักกันทุกชาติภพไป ความรักของคุณสองคน สิ้นสุดที่ชั่วนิรันดร์ ตายเกิดใหม่ก็รักกัน เกิดใหม่มารักกันจนตายก็ยังจะรักกันอยู่ นี่คือคำสัญญาที่จิตวิญญาณสองดวง ผูกพันผูกติดกันมา วิโล พลังงานของคุณเนี่ยแสนวิเศษ ไพ่ใบนี้ สื่อสารถึงการมีเวทมนต์ คุณเหมือนมีเวทมนต์ คุณสามารถอ่านใจเขาได้ รู้จิตรู้ใจรู้ความคิดเข้าไปทุกสิ่งทุกอย่าง และบางครั้งที่เขาทุกข์ทรมานเจ็บปวด คุณก็รู้ พลังงานของคุณนี่แหละ เป็นผู้เยียวยาจิตวิญญาณของเขา พลังงานที่แสนวิเศษ ที่รู้จักเขาดีในทุกเรื่องทุกด้าน ตอนแรกเขาก็สงสัยว่าคุณมีเวทมนต์หรือเปล่า ทำไมรู้ใจรู้ทันเข้าไปทุกเรื่อง แต่เมื่อเขาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องจิตวิญญาณ เขาก็เข้าใจ ว่าคุณนี่แหละเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของเขา เขาจึงเข้าใจได้ว่าคุณสามารถ รับรู้ถึงพลังงานและความรู้สึกนึกคิดของเขาได้ในระดับลึกถึงจิตวิญญาณ Olive มะกอก ไพ่ใบนี้สื่อถึงพลังงานของชัยชนะและอิสรภาพ คุณสองคนหลุดพ้น จากทุกอุปสรรคทุกบททดสอบ คุณสองคนได้รับชัยชนะแล้ว ชัยชนะในการที่จะได้กลับมารักกัน รวมตัวกันเคียงข้างครองคู่กันอย่างสมบูรณ์ จะมีแต่ความมั่นคงมั่งคั่ง จะมีแต่ความเปี่ยมล้นไปด้วยความสุข เปี่ยมล้นไปด้วยความร่ำรวย สมบูรณ์พูนสุขในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง จักรวาลชื่นชมคุณสองคน ไม่มีอุปสรรคและบททดสอบใดที่จักรวาลส่งมา แล้วคุณสองคน จะก้าวข้ามผ่านมาไม่ได้ นี่แหละจิตวิญญาณดวงเดียวกันเป็นเช่นนี้ จะหาวิธีจะหาเส้นทางกลับมารวมตัวกันให้ได้ มีพลังงานตัวเลขที่ไพ่ Oracle บอกเพิ่มเติม ยี่สิบสี่ สี่สิบสอง ยี่สิบเก้า เก้าสิบสอง สามสิบเอ็ด สิบสาม สามสิบสอง ยี่สิบสาม สิบห้า ห้าสิบเอ็ด สามสิบแปด และ แปดสิบสาม แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอละกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ